I can do everything for you. I can do everything for you. I will do everything for you. 黑夜的微光闪烁着，指引我步步走向你，跳动着独立的两个心，才接近命中注定。谁叫我们离的是你迷离的眼睛，你看着我，我很确定是爱情。I can do everything for you. I can do everything for you. I will do everything for you. 我们都有交织的星球，我们睡在最美的天空，我们牵手把地方拯救。
ตอนที่สาม
พี่หนูอยากกลับห้องเรียนแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่พากลับไปนะ
เล่นด้วย
อยากเล่นไดโนเสาร์เหรอ
เอาตัวนี้
ฮะเอาไปเลยนะ
ดูนี่สิ นี่นี่ดูนี่ก่อน เป็นไง น่ารักไหม
มามามา
ชอบหรือเปล่า
ตัวนี้
ว้าวว้าเป็นไง
น่ารัก
หมุนได้ด้วย เห็นไหม
เจอเขาแล้วเหรอ
อืม
สวยใช่ไหมล่ะ
คนอะไรหน้าหมันไส้ชะมัด พูดมากกว่าฉันอีก
พี่ฉินสวิน
ไปเล่นกับพี่เขาก่อน ไปเร็ว
พี่คะมาเต้นด้วยกันดีกว่าค่ะ
ไปเร็ว
มาสิมาเต้นกับน้องๆกัน
ฮะ
พี่
ฉันเต้นเป็นที่ไหนเล่า
พี่ครับ มาเต้นด้วยกันเถอะ
สักหน่อยนะ
ไม่อะฉันเต้นไม่
นะ
เต้นแบบเด็กๆนะไม่ต้องคิดมากหรอก
เป็นหรอก อ๋อ
มาเถอะค่ะ
เอาล่ะเตรียมตัวนะ
สามสองหนึ่งเริ่มได้
อืมอืม
ใส่หน่อย
อืม อืม
อ่ะยิ้มด้วย
เออ
อ่ะ เท้าคางหน่อย
เฉินหยาง
มาเท้าคาง
คนนั้นน่ะคือคุณฉิน เป็นผู้บริจาคนะ เขาบอกว่าปู้รันเพื่อนเขานะเป็นมัณฑนากรที่ฝีมือดีมากเลยล่ะ เห็นเขาบอกว่าอยากให้มาช่วย renovate ที่นี่นะ
อ๋อเหรอครับผอ.ครับ
อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อคำพูดได้
นี่ อย่ามองคนอื่นในแง่ร้ายอย่างนั้นสิ คุณปู้นะถึงจะเข้ากับเด็กไม่ค่อยได้แต่วันนี้ไม่ว่าเด็กๆจะขออะไรเขาก็ยอมทำให้ทุกอย่าง แถมยังอาสาช่วยพวกเด็กๆอยู่เล่นกับพวกแก
โอ้อะ
ดูสิ เด็กๆชอบเขากันหมดเลย <laughs>
ดูสิครับแค่เต้นยังเก้ๆกังๆเลยเต้นสู้เด็กยังไม่ได้
อืมอืม
จะไปเข้าใจเด็กได้ยังไง
โธ่เอ๋ยอย่าพูดอะไรอย่างนั้น <laughs> ไปเถอะไปเถอะ
อา
เอาของมาคืนน่ะ
ฮัลโหล
บอสคะ ฉันเช็คดูแล้ว อี้หัวมีแผนจะร่วมงานกับคุณเทเลอร์
แล้วรู้ไหมว่าร่วมงานแบบไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะ โปรเจกต์ของอี้หัวโดนตำหนิมาหลายงาน ถ้าจะดึงตัวพ่ออย่างเทเลอร์มาร่วมงานด้วย ต้องไม่ใช่โปรเจกต์ธรรมดาแน่อ๋อเจอข้อมูลอย่างอื่นด้วยค่ะ ปูรันเคยสบประมาทเทเลอร์เลยโดน retire ก่อนเรียนจบมหาลัย
ยายนั่นน่ารำคาญแถมนิสัยเสียไม่แปลกหรอกถ้าจะทำแบบนั้น แต่ตอนนี้เรื่องที่ต้องรู้ให้ได้ก่อนก็คือทางอี้หัวกับเทเลอร์จะร่วมงานกันแบบไหนกันแน่
ค่ะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไม่กลัวย่ามาเห็นว่าแกอู้ไปวันๆหรือไง
เวลาของเรากับเทเลอร์ต่างกันเลยตื่นสายนะ
กลิ่นเหล้านี่หึงไปหมดแล้ว ดีนะย่าแกไม่เห็นซะก่อนไปอาบน้ำล้างหน้าซะ
เอ้ยรู้แล้วพ่อรู้แล้ว
เอออีกเรื่องเทเลอร์ตอบกลับบ้างหรือยัง
อ๋อ เทเลอร์บอกว่ามีเจ้าอื่นๆติดต่อเขาเหมือนกันนะแถมตีความผลงานของเขาแบบมือโปรอีกเขาเลยขอคิดดูก่อน
อี้หัวอุตส่าห์เล็งตัวเขาไว้ใครมันบังอาจมาแย่งเรา
ลู่เฉินหยางแน่เลยพ่อปูรันเข้าหาเขาอยู่นี่ยายนั่นอาจจะช่วยตีความผลงานของเทเลอร์ลู่เฉินหยางก็เลยพูดถูกใจเทเลอร์แล้วก็ได้ใจเขา
ตอนนี้ย่าแกสั่งไม่ให้เรายุ่งกับปู้รัน แต่พ่อ มีแผนจัดการยายนั่น
ฮะ พ่อ มีแผนยังไงเหรอ
พ่อมีสายอยู่ที่ฝูเล่อเก๋อ ปู้รัน
โอ้
ย้ายไปอยู่ใกล้ๆลู่เฉินหยางแล้วแถมยังเช่าอยู่แค่ชั่วคราว แล้วก็ซื้อห้องในอพาร์ตเมนต์นั่นซะ พ่อน่ะซี้กับ เจ้าของอพาร์ตเมนต์นั่น เดี๋ยวคุยให้
อืม เฮ้ย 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 กฎชุมชนบอกว่าห้ามรีโนเวทก่อนแปดโมง ถ้าไม่เลิกใช้สว่านผมจะร้องเรียนคุณ
คุณพี่ไม่มีนาฬิกาเหรอแหกตาดูสิว่านี่กี่โมงแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังทำกล่องอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
ไม่รู้ละผมจะนอน
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน เป็นเจ้าของห้องนี้หรือไง นี่ตามมาหาเรื่องถึงหน้าห้องเลยเหรอ ก็ดีจะได้เห็นผลงานใหม่เรา
อ๋อเอ่อเดี๋ยวคุณปู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีธุระอะไรคะ
เออคืองี้ครับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ขอให้เราขายห้องนี้ผมเลยมาบอกล่วงหน้า
ฉันเพิ่งมาเช่าอยู่เองนะ
<laughs> ก็นั่นแหละครับเอ่อถ้าคุณยอมย้ายออกไปทันทีแล้วก็ นอกจากทางเจ้าของจะคืนค่าเช่าให้คุณทั้งหมดแล้วยังจ่ายค่าผิดสัญญาอีกสามเท่าด้วยแต่ถ้าหากคุณไม่ยอมคุณจะได้คืนแค่ค่าเช่าส่วนที่เหลือตามที่แจ้งในสัญญา
ว่าจะโทรมาอยู่พอดีเลย ทางเจ้าของบอกว่ามีคนยื่นข้อเสนอดีสุดๆ เพื่อขอซื้อห้องนี้ โทษทีนะ ผมช่วยคุณไม่ได้
คุณไม่ผิดหรอก
คุณปู้ครับผมว่าคุณย้ายออกไปเถอะเจ้าของรอคำตอบผมอยู่
ห้องนี้ปล่อยขายเหรอครับ
ใช่แล้วครับแต่ว่ามีคนจองไปแล้ว
ผมให้ค่าคอมคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปบอกเจ้าของให้ขายให้ผม
ห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ งั้นจะคุยให้อย่างดีเลยครับรอฟังข่าวดีได้เลย
คุณถามผมว่าอะไรนะเป็นเจ้าของห้องนี้หรือไงใช่ไหม ดูเหมือนผมใกล้จะได้เป็นเจ้าของห้องแล้วนะ
อยากเฉดหัวฉันให้ได้เลยใช่ไหม
ก็อยากอยู่
ฉันจะเรียกร้องเงินชดเชย
ไปคุยกับเจ้าของห้องคนก่อนสิ
คุณซื้อให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยมาขิง
เฮ้ยอาจารย์เทเลอร์ ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับมิสเตอร์ลู ผมชอบที่พินสร้างดูจริงใจกว่าอี้หัวเยอะเลย ผมจะไปดื่มกาแฟกับคุณที่จีนนะ
ผมได้ยินมาว่าคุณเองก็เป็นคอกาแฟตัวยงผมอยากฟังคุณแชร์มุมมองกับผมมาก ผมจะจอง flight ที่เร็วที่สุดให้คุณครับ ผมติดต่อกับอาจารย์เทเลอร์แล้วคุณเป็นลูกศิษย์เขาคงรู้ว่าเขาเป็นมัณฑนากรระดับโลก เรื่องสถานสงเคราะห์น่ะเลิกหวังได้แล้ว
แม่ เงินกู้ยืมเรียนมีปัญหานิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ หนูมีเงินเก็บจากงานพาร์ทไทม์แล้วเทอมนี้อาจารย์เทเลอร์ก็พาหนูไปทำโปรเจกต์แล้ว อืม แค่นี้ก่อนนะ หนูต้องไปส่งงานก่อน อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ
โอเค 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 ปูรัน ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินกู้ยืมเรียนใช่ไหม ได้ได้ได้ เรื่องนั้นไม่ต้องวิตกไปหรอก เพราะว่า เดี๋ยวฉันจะมีข้อเสนอแนะพิเศษให้กับเธอเอง แล้วเธอก็จะได้ทุนการศึกษาจากคณะของเรา ฮะ คิดว่าไงล่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
อืม <laughs> จริงๆแล้วตระกูลอีของเธอก็ คอยเอาอก เอาใจฉันตลอดอยู่แล้ว แถมอารมณ์ของเธอก็จะช่วยจัดนิทรรศการในจีนให้ฉันอีก ฉันรู้ว่าพวกเขาไม่ใจดีกับเธอเลย ฉันเลยตกลงกับเขา ว่าถ้าเธอมาเป็นเด็กของฉันแล้วก็ พวกเขาจะไม่ต้องมาวุ่นวายกับเธออีก <laughs> ตอนนี้ขอฉันดูสวดทรงของเธอหน่อยนะ ว่ามันแจ๋วพอจะได้ข้อเสนอพิเศษจากฉันหรือเปล่า
แกชั่วไม่พอแถมยังโง่อีก รู้ไหมว่าเล่นอยู่กับใคร
แปลว่าอะไร
ฉันบอกว่า กลิ่นเหล้าบนตัวคุณมันหึ่งไปหน่อย
โอ้
คุณไปอาบน้ำก่อนเถอะ ส่วนฉัน จะรอคุณอยู่ตรงนี้ล่ะ
โอเค ตามสบายเลยนะจ๊ะ ถอดเสื้อโค้ทก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
<laughs> ลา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 
พวกแกมันชั่วพอกันทุกคน คิดจะรวมหัวกันรังแกฉัน
มัณฑนากรจากเมืองนอกคนนั้นที่เธอแนะนำมานะฉันเชื่อว่าเธอเลือกมาดีแล้วแต่ว่าเฉินหยางสิ่งที่เด็กๆในสถานสงเคราะห์โหยหาคือความรัก เพราะงั้นต้องทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนที่นี่เป็นบ้านของพวกเขาเอง
ผมเข้าใจครับ นี่เป็นเจตนาแรกที่พ่อผมเปิดสถานสงเคราะห์ ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่เก่งเท่าพ่อผม แต่ผมจะทำให้ดีที่สุด ไม่ปล่อยให้คนที่คิดไม่ดีมาวุ่นวายด้วย
<chuckles> เธอหมายถึงคุณปู้ใช่ไหมล่ะ
เขาเหรอ คงถอดใจไปแล้วมั้ง
<chuckles> คุณปู้น่ะมุ่งมั่นมาก เขาบอกว่าถึงเราจะไม่ใช้งานออกแบบของเขา ก็เอาไอเดียเขาไปต่อยอดได้ เพราะงั้นถ้ามองจากความตั้งใจ และความจริงใจ เขาน่ะเหมาะที่สุด
ผอ.ครับ ผอ.ก็รู้ ผมไม่ตั้งแง่กับใครโดยไม่มีเหตุผล
<chuckles> ฉันรู้ดี เธอคร่ำวอดเรื่องธุรกิจ เจอคนแย่ๆมาก็มาก แต่ที่สถานสงเคราะห์นี่ต่างกัน ฉันเห็นแววตาที่ใสซื่อมาเยอะแล้ว ความจริงใจในแววตาน่ะ มันหลอกกันไม่ได้หรอกนะ อืม เธอนะ ลองไปคุยกับเขาหน่อยเถอะ ฉันจะไปรอที่ห้องเรียนนะ
คุณนี่ไม่ยอมแพ้จริงๆนะ มาไม่เว้นวรรคเชียว เหนื่อย เฮ้ย เกิดปีหมาหรือไงเนี่ย
นั่นมันเลือดฉันต่างหากแล้ว ปากแตกแล้วเห็นไหมเนี่ย
อืม
ฮะ เจ็บ
ทนหน่อย
เบาหน่อยสิคุณ
เด็กสามขวบยังไม่ร้องดังเท่าคุณเลย
แต่คุณทำแผลเก่งอยู่นะ
เด็กๆที่นี่มีตั้งเยอะ เด็กโตก็ควรจะหัดเรียนปฐมพยาบาลเอาไว้ ผมไม่รู้นะว่าคุณคิดยังไงถึงได้ทู่ซี้เก่งขนาดนี้ ทั้งที่ผมบอกคุณไปหลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องมาที่นี่ คุณก็ยังจะมาอีก ก็จริง ถ้าคิดในมุมของคุณ คุณก็ดูมุ่งมั่นดี แต่ว่าในมุมคนอื่น
พอแล้ว ไม่อยากฟังว่าคุณด่วนตัดสินฉัน ฉันยังไม่โชว์ฝีมือเลย คุณก็วิจารณ์ฉันแล้ว คิดว่าเป็นไลฟ์โค้ชเหรอ ฉันรู้ว่าคุณเลือกเทเลอร์แล้วยังไงต่อล่ะ การ renovate ก็เหมือนการประมูลต้องเจอกับคู่แข่งเยอะไปหมดต่อให้มีเทเลอร์ก็ไม่แน่ว่าคุณจะชนะแต่ถ้ามีฉันอยู่ด้วยคุณจะมีโอกาสชนะสูงขึ้นนะ
อย่างคุณน่ะเหรอ
อย่างฉันมันทำไมล่ะ ฉันรู้คุณตั้งแง่กับฉัน แล้วยังชอบทำเสียงดุๆมาบั่นทอนกำลังใจฉันอีกแต่มันก็บั่นทอนจริงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันคิดว่าอยากจะยอมแพ้แต่เหตุผลหลักๆที่คุณยังเห็นฉันอยู่ตอนนี้ ก็เป็นเพราะฉันเชื่อว่าเด็กๆต้องรู้ว่ามัณฑนากรคนไหนที่สานฝันพวกเขาให้เป็นจริงได้ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว จะใช้แบบของฉันหรือไม่ก็ช่างให้ฉันได้ลองทำก่อน
รู้ไหมว่ามีบริษัทที่หาผลประโยชน์จากสถานสงเคราะห์เยอะแค่ไหน จิตใจของเด็กๆที่นี่มีแต่ความบริสุทธิ์และเปราะบาง ไม่ต่างกับผ้าขาวผมให้พวกเขามาวุ่นวายไม่ได้กับคุณผมก็ไม่ยกเว้น คุณพักก่อนเถอะแล้วกลับไปซะ ผมไม่อยากไล่คุณเดี๋ยวเสียน้ำใจระหว่างเพื่อนบ้าน
ยังอุตส่าห์จำได้อีกว่าฉันเป็นเพื่อนบ้านคุณ
ต้องเรียกผู้เช่าสิถึงจะถูกผมไล่คุณออกได้ตลอด รีบเก็บข้าวของซะ
เดี๋ยวสิคุณ
พี่คะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
พี่ไม่เป็นไรพี่แค่ได้แผลมานิดหน่อยนะ
พี่เอาอมยิ้มไปนะ อมยิ้มเป็นของวิเศษ หนูกินไม่ได้ แต่หนูให้ของวิเศษได้ พี่ต้องหายไวๆนะคะ
ขอบใจนะโต้ฮวาพอได้หนูปลอบแล้วพี่ก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
เมื่อกี้พี่ทะเลาะกับอาลู่ด้วยใช่ไหม
อาลู่เหรอ อาลู่คนนี้เป็นอาที่ใจร้ายที่สุดที่หนูเคยเจอหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาคือเทพผู้พิทักษ์ของที่นี่เลย
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าโกหกสิ
เรื่องจริงค่ะผอ.บอกว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัท งานยุ่งมาก แต่ยังอุตส่าห์จำวันเกิดพวกเราทุกคนได้ ให้ของขวัญตามที่เราเขียนการ์ดขอไว้ รู้ว่าใครชอบอะไร แถมยังเชิญอาจารย์ที่เก่งที่สุดมาสอนวิชาให้พวกหนูด้วย เป็นอาที่ใจดีที่สุด พี่คะ พี่อย่าโกรธอาลูกเขาเลยนะคะ
เออ ถึงยังไงซะเขาก็ทำเพื่อเด็กๆที่น่ารักพวกนี้
นายชื่อฉินสวิน เป็นนักเรียนนอก ทำไมถึงชอบร้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลของฉันล่ะ
มันถูกชะตานะครับ
ถูกชะตากับอะไรล่ะ
แม่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าตอนพ่อผมยังอยู่แล้วมีเรื่องกลุ้มใจพ่อจะชอบมาดื่มที่นี่
แต่เพื่อนฉันทุกคน ไม่มีใครแซ่ฉินนะ
ผมใช้แส้ตามแม่นะพ่อผมแซ่ลู่
ร้านฉัน ขายกาแฟตอนเช้า ทำไหวใช่ไหม
ให้ผมแข่งกับบาริสต้ามือหนึ่งของที่นี่ก็ยังได้นะครับ
แล้วสี่
ฮะฉินหยาง ทำไมวันนี้ว่างมาได้ล่ะ
ผมใกล้จะร่วมงานกับมัณฑนากรระดับอินเตอร์ แถมเขาไปขอกาแฟตัวพ่ออยากหาหัวข้อนั่งคุยด้วยกันและนึกขึ้นได้ว่าต้องมาร้านคุณ
พอดีเลยร้านผม เพิ่งรับพนักงานมาใหม่แถมคุยว่าชงเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ ฉินสวิน อยากดื่มอะไร ก็สั่งเขาได้นะ
ครับคุณทำงานเถอะ
อืม
เราเจอกันที่สถานสงเคราะห์คุณมากับปู้รัน
จำแม่นเหมือนกันนะครับ รับกาแฟอะไรครับ
เอาที่คุณถนัด
นี่เป็นสูตรพิเศษที่ผมถนัด เตือนก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าคุณจะกล้าชิมหรือเปล่า ลืมบอกประธานลู่ไปว่า คนต่างประเทศชอบดื่มกาแฟสูตรพิเศษหลายแบบ ยิ่งมี story ยิ่งชอบ
สตอรี่แบบไหน
ก็แค่เรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ถูกทิ้ง ไม่น่าสนใจหรอก
กาแฟไม่เลว สตอรี่จืดชืด
ที่ประธานลู่คิดว่ามันจืดชืด เพราะคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นใช่ไหม
เคยอบอุ่นอยู่ ตอนพ่อรับผมจากสถานสงเคราะห์เข้าบ้าน ก็พยายามชดเชยที่เคยขาดการดูแลผม
ถ้าทางพ่อคุณจะดีกับคุณมาก คราวหน้าแต่งเรื่องให้เนียนๆหน่อยล่ะ คุณดูท่าทีผมบอกนานแล้ว ทำไมยังดื่มอยู่อีกล่ะ
คุณไม่โอเคที่ผมใกล้ชิดกับปู้รันและจงใจแกล้งผมใช่ไหม คุณเป็นแฟนเธอเหรอ
เป็นเพื่อนนะ
อ๋อโดนกักใน friend zone สินะ
ผมข้องใจว่าคุณเคยทำดีกับใครอย่างจริงใจบ้างหรือเปล่า หรือว่าพอทำดีก็หวังผลตลอดเลยระแวงว่าคนอื่นจะหวังผลด้วย
ห้องที่เธอเช่าอยู่น่ะผมซื้อไว้แล้วแต่ผมไม่ได้คิดจะไล่เธอออกไป ลองเดาดูว่าผมทำเพราะบริสุทธิ์ใจ หรือหวังผลกันแน่
ไฮที่รัก เรื่องเทเลอร์ไปถึงไหนแล้ว ไม่มาตามนัดเหรอ
โทรมาถูกเวลาเหลือเกินนะ
ยุ่งตลอดเลยนะ ฉันมีข่าวดีจะบอก พรุ่งนี้ฉันจะมาทำงานที่บาร์เหลาหัวจี้
ยินดีด้วยนะที่ในที่สุดก็หางานใหม่ได้แล้ว ฉันได้ร้านใหม่ไว้สำหรับกินฟรีแล้ว
มีข่าวของเทเลอร์มาอัปเดตด้วยนะ
ว่ามา
วันนี้แฟนสาวของเทเลอร์เพิ่งโทรมาบอกฉันว่า เทเลอร์ขอยกเลิกเดทกับเขาแล้วจะบินมาจีนพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้เหรอ ฉันได้ข่าวว่าตระกูลอี้ทุ่มเงินไปเยอะเพื่อเชิญเขา อี้หัวคงเอาจริงเรื่อง renovate ตึกสถานสงเคราะห์
แต่เมื่อกี้ลู่เฉินหยางเพิ่งมาเรียนทำกาแฟกับบาร์ที่ฉันสมัครงานด้วย คงจะไปเรียนเพื่อต้อนรับการมาของเทเลอร์ ฉันลองสืบมาเพิ่มเติมแล้ว โรงแรมที่เทเลอร์พักก็เป็นโรงแรมในเครือของผินซ่าง
เทเลอร์เนี่ยน่าจะยอมทิ้งโอกาสทองกับอี้หัวไปร่วมงานกับน้องใหม่อย่างพินซ่าง ไม่ได้การ ชักจะได้กลิ่นไม่ดีแล้ว
ให้เฉินหยางรับเคราะห์บ้างก็ได้ ถ้าไม่ลื่นล้มก่อนคงไม่รู้ว่าพื้นมันลื่น พอเขาล้มจนเจ็บก็จะรู้ว่าใครยื่นมือช่วย เชื่อฉันเถอะอย่าไปยุ่งเลย ดูเหตุการณ์ไปเงียบๆดีกว่า
ผอ.บอกว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทงานยุ่งมาก แต่ยังอุตส่าห์จำวันเกิดพวกเราทุกคนได้ ให้ของขวัญตามที่เราเขียนการ์ดขอไว้ รู้ว่าใครชอบอะไร แถมยังเชิญอาจารย์ที่เก่งที่สุดมาสอนวิชาให้พวกหนูด้วย เป็นอาที่ใจดีที่สุด
ลู่เฉินหยางคนนี้ถึงจะอีโก้สูงทะนงตัวปากแจ๋วจนหน้าหมั่นไส้ไปหน่อย แต่เขาก็คอยดูแลเด็กๆที่สถานสงเคราะห์ทั้งทางกายและใจอย่างดี ถ้าให้เทเลอร์มาดีไซน์แล้วก็บ้านในฝันของเด็กๆต้องพังย่อยยับหมดแน่ ถ้าช่วยเขาก็เท่ากับช่วยเด็กๆ
แล้วถ้าตระกูลอี้จะเช็คบิลเขาล่ะ
ฉันเห็นเด็กๆในสถานสงเคราะห์เป็นเพื่อนไปแล้ว ช่วยสืบให้ที พรุ่งนี้เทเลอร์มาถึงกี่โมง
พ่อ ของขวัญที่เราเตรียมไว้ให้ลู่เฉินหยางน่ะถึงมือมันแล้ว
เยี่ยม ลู่เฉินหยางชอบแย่งไปทั่ว ทั้งแย่งบ้านในฝูเลอร์เก๋อแถมยังแย่งโปรเจกต์นี้อีก คราวนี้ปล่อยให้มันแย่งไป
ฮะ ปู้รัน
โปรเจกต์นี้ไม่ได้ทำเพื่อผู้ใหญ่อย่างเดียวแต่ยังทำเพื่อเด็กๆด้วย ที่ผมจะบอกก็คือมันไม่ได้อยู่แค่ในจินตนาการของผมอย่างเดียวแต่จะอยู่ในทุกๆงานดีไซน์ของผม และผมก็คิดว่าเด็กๆต้องชอบมันแน่ๆพวกแกจะรักมันเลยละพอถึงจุดนี้ถ้าเราต่อยอดไอเดียนี้ไปได้เรื่อยๆแล้วก็ นี่แกกล้าเผาบ้านฉันเหรอแกกล่าวหาฉันต่อหน้าทุกคนเหรอฮะ แกรู้ไหมว่าฉันยิ่งใหญ่แค่ไหนและพอโลกที่น่าหลงไหลนี่มันถูกสร้างขึ้นด้วยมือฉันฉันคืออัจฉริยะ
约好奔赴的那场旅行，已经过了期就别可惜。有太多的不确定，太多的顾虑，没关系，我一个人分外清醒。好好透个气，让情绪暂停，用心领略那种确信的际遇，想独自在一望无际刚放晴的晴天里，把心情清洗得干净，好好透个气，再好好考虑，爱的际遇该暂停还是继续？我确信孤独是也给的机遇，只是可以沦为爱的痕迹。